อู้ก็งามเบิดหั้นล่ะแถวนี้งามเบิดเลยแม่นบ่
อืม อืมงามเบิดนั่นแหละ อืม
งาม
แล้วบักพริกซุมเจ้าปลูกที่เจ้าว่าเก็บหั้นบ่
ยา เออนั่นล่ะกูกำลังสิย่างไปเบิ่งกว่ากูสิเอายาไปใส่หั่นปลูกยาก็เบิดหม้องพันนี่ล่ะเก้าร้อยพันนี่ล่ะ
อืม
อันนี้บักพริกมันละต้นน้อยๆขิงๆเนาะทรงสิบ่ได้กินแม่นบ่
เออ
เออเอาเอาเอาแม่นยาไปปลูกซับซะซะพริกบ่ได้ก็ให้มันได้ยา ยาได้สองสามถุงสองสามถุงก็สามสี่พันย้อนแล้วเด้ของกูว่า
อืม
โอ้ย
บัดนี้มันกินน้ำกินปุ๋ยงามบ่บัดนี้
โอ้ยงามตัวทางน้ำเขายาก็ทั่งขึ้นแล้วบัก
อือ ให้งามแท้เนาะยาเนาะ
ปุ๋ยมักแต่ว่าก็มักปุ๋ยอืมฉีดยา
เจ้าก็บ่มีลูกชายจักคนแหน่เนาะเอื้อยเนาะ
ได้สามเทื่อบ่มันขี้คร้านคือพ่อมันบ่เอา
<chuckles>
ก็บ่แน่แหล้ว เทียนได้แนวเจ้า
<chuckles>
แนวขี้คร้านบ่เอา <chuckles>
เทียนได้แนวเจ้าซั้นดอก
อืม
แนวขี้คร้านเอียนแมวแม่มันแหล้วเหมือนเราส่องบ่เห็นเซานี่ว่า
อืม
ให้มันเกิดแค่มันเกิดอีกแนวขี้คร้านให้ดอกดำปื้อๆเด้บาดนี้คิดเบิ่งดูล่ะ
อืม
โอ้ยเด้เอ๊ะเห็นบ่
เออ
บักพริกว่า
อืม
โอ้ บักพริกก็งามคักงาม
ขนาดต้นน้อยน้อยขิง ๆ ที่เจ้าเว้าหั้นแม่นบ่
เออน้อยๆจริงๆอะน่ะบ้าเขียวฉีดยาเขาเขียวทั้งน้ำเขาแล้วบาด
อั่น เจ้าก็ไปเฮ็ดให้มันเป็นดอกเป็นหมากหลายแท้แล้วเจ้าของเอาบ่ทัน
ใหญ่ใหญ่กว่าต้นยาตั่วน่ะ
<chuckles> หือ
บ่ได้เห็นบ่
ก็ไปเฮ็ดคักแล้วเด้อ
อือพริก
เจ้าของเอาบ่ทัน
พริกหยังล่ะ พริกฮอตบ่ คือพริกอันหยัง
พริกฮอตอันนี้พริกฮอตนี่นะ
อืม เออ
อืมแม่นบ่ยา
อืม
เลยปลูกแซมเอาอันนี้บาดนี้จักอันใดเป็นอันใดเด้อบาดนี้ขึ้นมามืดฟ้ามัวดินขึ้น
คือจั่
<chuckles>
มาบัดนี้ป๊าด
งว่านั่น อั่น มี มีแต่เฮ็ดกับเฮ็ดแนวเจ้า เจ้าของสิเอาทันบ่บาด บักพริกสิบ่แดงจึ่งครึ่งแล้ว
อืม
ฟ้าวนำยาสูบบัดนี้
<chuckles>
โอ
จัก๊แถวน่ะ
ย
จักแถวนี่เอื้อย
โอ้ย
ก็หลายอยู่แนวเบิ่ง
นี่ล่ะ
โอ้พันต้น
ก็หลายแถวอยู่
อัน
เออ
เขาซื้อซื้อเขาเขาว่ามัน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 สิบห้า
เออ
สิบห้าเออสิบสี่แผงมีสิบสี่แผงเขาขายแผงละร้อยเนาะก็พันสี่เนาะ
อืม
บัดนี้เรามาปลูกขุมละต้นก็มีขุมบ่ออกก็มีแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็เลยเอามาท่อนใส่ท่อนใส่ก็เลยได้เป็นหม้องพันขุมนี่ล่ะ
อืม
พันคุ้มกับพันต้น
มาหย่อน
อืม
ปาดโธ่ มันบ่น้อยเดะ
เออพันขุมกับพันต้นอืมพันต้น
ใหญ่กว่าต้นยาพู้น
อืมดอกเออทั้งใหญ่มึงจะเบิ่งจักหน่อยนี่ยานี่สิงำมันจักหน่อยนี่นะ
เออ
ยาน่ะจักหน่อยยาสิงำมัน
นั่นแหล้ว อืม